กินหอมๆเนาะหอมๆขนาดเลยเจ้า ลำๆหรือหอมเนาะกินของ ผักหอมแล้วก็เนาะใส่ลงไปเจ้า หอมพักไว้สักครู่เนาะ สะอมเนาะ ผักอีเลิศเนาะจ้ะเนาะผักอีเลิศจำได้อีเลิศ เลิศก็ เป็นเรียกผักอีเลิศก็คือมัน ก็คือ กินหอมๆเนาะหอมๆขนาดเลยเจ้า ลำๆนัวๆแซ่บๆลำๆเด้อ เจ้า คุณเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า บ้านเป็นเพียนทั้งอีสานก็เรียก ผักอย่างน้อยจะฟัดจำมาได้ใส่เลี้ยงหมูใส่ผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า ขอบคุณนะเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เนาะ อยู่กินปากเนี่ยเนาะจำไม่ได้ เอาไปสักครู่ให้กินออกกว่าหน่อไม้นะจ๊ะเนาะหัวแกง อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาล่า ใส่ปลาล่าหอมเจ้าหอม นัวเข้มข้นขนาดเจ้า แล้วก็ เลี้ยงหมู อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาล่า ใส่ปลาล่า เจ้า กินหอมๆเนาะหอมๆขนาดเลยเจ้า ลำๆแล้วก็ กินออกหลาเลยเจ้าหอมกิน ผักละผักสะอมเนาะผักนก ผักอีเลิศคุณเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเจ้าสวัสดีค่ะใส่เลี้ยงหมูใส่ผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า ขอบคุณนะเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ลงไปเลย ผักหูนก ผักละ นี่เลยผักสะอมผักคูนก ผักละ ผักคูนก เจ้า กินหอมๆเนาะหอมๆขนาดเลยเจ้า ลำๆ อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้านัวๆแซ่บๆลำๆเด้อ เจ้า ลงไปเลย ผักปูนก ผักละหรือหอมเนาะกลิ่นของ ผักหอมนะจ๊ะเนาะใส่ลงไปเจ้า หอมพักไว้สักครู่เนาะ แล้วก็ กลิ่นออกหลาเลยเจ้าหอมกลิ่นผักละผักสะอมเนาะผักปูนก ผักอีเลิศใส่เลี้ยงหมูใส่ผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า หอมสะอมเนาะ ผักอีเลิศเนาะจ้ะเนาะผักอีเลิศจำได้อีเลิศ เลิศก็ เรียกผักอีเลิศก็คือมัน ก็คือ เอามาสักครู่ให้กลิ่นออกกว่าหน่อไม้นะจ๊ะเนาะกว่าแกง ลงไปเลย ผักปูนก ผักละ นี่เลยผักสะอมผักปูนก ผักละ ผักปูนก ออกกินเลยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า สะอมเนาะ ผักอีเลิศเนาะจ้าเนาะผักอีเลิศจำได้อีเลิศ เลิศก็ เรียกผักอีเลิศก็คือมัน ก็คือหอมเจ้าหอม นัวเข้มข้นขนาดเจ้า แล้วก็ เลี้ยงหมู เอามาสักครู่ให้กลิ่นออกกว่าหน่อไม้นะจ๊ะเนาะกว่าแกง แล้วก็ กลิ่นออกหลาเลยเจ้าหอมกลิ่นผักละผักสะอมเนาะผักปูนก ผักอีเลิศ ออกกินเลยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่เลยผักสะอมผักปูนก ผักละ ผักปูนก อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้า เอามาสักครู่ให้กลิ่นออกกว่าหน่อไม้นะจ๊ะเนาะกว่าแกง นี่เลยผักสะอมผักหูนก ผักละ ผักหูนก ลงไปเลย ผักหูนก ผักละ สะอมเนาะ ผักเลิศเนาะจ้ะเนาะผักอีเลิศจำได้เลิศ เลิศก็ เป็นเรียกผักอีเลิศก็คือมัน ก็คือใส่เลี้ยงหมูใส่ผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าหอมเจ้าหอม นัวเข้มข้นขนาดเจ้า แล้วก็ เลี้ยงหมู นี่เลยผักสะอมผักหูนก ผักละ ผักหูนก อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้า เจ้า กินหอมๆเนาะหอมๆขนาดเลยเจ้า ลำๆ สะอมเนาะ ผักเลิศเนาะจ้ะเนาะผักอีเลิศจำได้เลิศ เลิศก็ เป็นเรียกผักอีเลิศก็คือมัน ก็คือหอมเจ้าหอม นัวเข้มข้นขนาดเจ้า แล้วก็ เลี้ยงหมู เนาะ อยู่ที่ปากเนี่ยเนาะจำไม่ได้ ลงไปเลย ผักหูนก ผักละเนาะ อยู่ที่ปากเนี่ยเนาะจำไม่ได้ คือหอมเนาะกลิ่นของ ผักหอมแล้วจ้ะเนาะใส่ลงไปเจ้า หอมพักไว้สักครู่เนาะนัวนัวแซ่บๆลำๆเด้อ เจ้า คุณเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า อ่าเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วเจ้า มีได้กินนั่นฝนตกเนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้านัวนัวแซ่บๆลำๆเด้อ เจ้า นี่เลยผักสะอมผักคูนก ผักละ ผักคูนก ใส่เลี้ยงหมูใส่ผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เลยผักสะอมผักคูนก ผักละ ผักคูนก สะอมเนาะ ผักเลิศเนาะจ้ะเนาะผักเลิศจำได้เลิศ เลิศก็ เรียกผักเลิศก็คือมัน ก็คือ เจ้า กินหอมๆเนาะหอมๆขนาดเลยเจ้า ลำๆแล้วหอมเนาะกลิ่นของ ผักหอมแล้วจ้ะเนาะใส่ลงไปเจ้า หอมพักไว้สักครู่เนาะ ใส่เลี้ยงหมูใส่ผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า